อุ้ยช่างเอี่ยวพาไปไหนเนี่ยวันนี้
น่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสาว
เอารถตัวตะดม
นะคะ
อันนี้ช่างแอร์อยู่นี่พอดีเลยเขาไม่ยอมลงแอร์ให้
โอ้เรามาเกาะติดกระแสตามที่คนบอกว่าให้มาก็มาแล้วนะช่างเอี่ยวพามา
นี่ตามที่คนบอกให้เรามา
อุ้ยช่างเอี่ยวไปจอดที่อื่นไม่ได้เหรอ
อ๋อ
หึไป
ไม่กล้า
ไปฝั่งนู้นไหมไม่ต้อง
อืม
จอดตรงนี้
ลงรถ
ไปะไปจอดฝั่งนั้น
ไม่จอดตรงนี้แหละ
ไม่กล้าลงรถ
ทำไม
กลัว
เออมากับสาว
มีแมสไหมขอขอแมสหน่อย
เอาใหม่เลยเอาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบใส่แบบนั้นใส่ไม่เป็น
เอาสีดำเนาะ
ขาคอยแน่ไปใส่นะ
เอาให้แกลงไปก่อน เราค่อยลงไปพร้อมกัน ใส่เหมือนกันแหละ ใส่ถึกข้างเลย
หนูใส่ถูกข้างไหมวะ
ไหน ไม่ถูก
ผิดใช่ไหม ถูกแล้ว
อืม
ฮะ
มันไม่ลงอ่ะ จับข้างบนได้หน่อย
อืม
อืม โอเค
ไป
ไป
มา อุ้ยเหม็นขี้ยางไหมอะ
ก็รถคันนี้ของเรา
ใส่โซโล่วะ
เดี๋ยว
พาช่างเอี่ยวเอารถเชื่อมมาคืนช่างจีนะคะ
ไม่เกินไม่เป็นไร
อ๋อ มันเป็นแบบนี้เหรอ
ของพี่อ่ะที่ซื้อให้นั่นอ่ะ
ไม่ต้องใส่ข้างในเนี้ย
ใช้น้ำยามันจะดีกว่า
นั่นแหละน้ำยาไปดัน ระบบเลย
ไม่อันนี้มัน มันมีลวดเล็กกับลวดใหญ่ตัว
แบบ ใจหายใจคว่ำไหม
ลวดเล็กกับลวดเล็กอยู่ฝั่งนี้
ช่างเอี่ยวขับรถ
งั้นหนึ่งมิลหนึ่งหนึ่งมิลกับศูนย์จุดแปด
อืมศูนย์จุดแปด
ใส่โซโล่โซโล่ไปใส่วะ
อยู่ให้เพื่อนมงไปเลย
ทำแอร์เลย
ไม่อานี่
แอร์พังแล้ว
น้องไม่สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากนั่งบนสลออะ
เชิญยืนน่ะ
ไม่นั่งบน
ดากพอนั่งไหมดากใหญ่อย่างงั้น
ใครรู้ดักหน่อย
นะมันก็คือเก่าก็ใส่แต่ปลายออกมาซื้อๆหืม
เท่าไหร่ หมดเท่าไหร่ หมดเท่าไหร่
หมดตัวเลยสี่ร้อย
ไหนบอกว่าจะมาแล้วทำไมไม่ชวนอ่ะ บอกว่าถ้ามาแล้วจะชวนไม่เห็นชวนเลย
หืม อ้าวไม่รับปากเองเนาะ
รับปากแล้วตัว
ตัดขาอยู่เดี๋ยวเหรอ
เนาะเออ
งั้นหนูมาแล้วก็ขับรถตู้ไปส่งหนูบอกแกว่า
เออหนูมาแล้วก็ขับรถตู้ไปส่งหนูที่บ้าน
เอาที่ละไม่ได้ญาติได้ล่ะเกี่ยวมามาเด้อจ้างร้องไห้เด้อ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ซื้อยาหมองให้
ทำไม เอาย่ายอต้ากับไดตัว
ทำตามสคริปต์ทำตามสคริปต์เดี๋ยวไปส่งถึงบ้าน
อ๋อตอนแรกหนูนึกว่าได้ไปเลย
ซื้อต่อได้ไหมสามร้อยจ่ายได้นี่แหละ
อะไรสามร้อย
โอ้ยบอกสามร้อยแล้วเนาะ
ดูนะคะ มาตามคำขอ FC ไง FC บอกว่าให้ให้มาดูม้าขาวติดโบนะคะ แล้วก็มาแล้ว
สายลูกพี่พี่
ฮะ
อ่ะให้พี่ไทยเขาจะคุยกับหนูไหม
ตื่นเต้นไหม
บอกซื่อๆตื่นเต้นช่างเอียวนี่แหละขับรถมาลอยหาซิบว้า
ทำไม
ว่าเป็นตะยาน
เราจะไปใส่กันต่อนี่
เมื่อบานตัวเนาะ
นะครับไปเอาพวก
รถแล้วแล้ว
ยัง
มันนี่ติดแล้วว่ารถนั่น
จะมาถูกคะแนนน้ำกลน
เออหนูอ่ะจะมากันสองคนแต่ช่างเอียวอ่ะ
ได้น้ำก้น
จะเอาเอาลวดเชื่อมไม้ช่าง
แมน
อืมนั่นเหตุผลมันฟังบ่ขึ้นเลย
ข้ออ้างซื่อ
ก็นันเด็กลวดเชื่อม
เนี่ยมันฟังบ่ขึ้น
ไงเดี๋ยวลืมไงเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปวิ่งงานแล้ว
เขาไม่ได้เฮ็ดบุญหาดอกก็ล้านรถเชื่อมหมดน่ะ
เอาเดี๋ยวเราจะไปซื้อไม้ก่อน
เขาว่าปิดร้านหาดอกก็ล้านรถเชื่อมเอาตรง
เราจะไปซื้อ ซื้อก่อน
เอาเอาตรงๆ ไม่ต้องอ้อมหรอก
เอาตรงๆใช่ไหม มาตามเสียดมให้ไปจุดพลุ เอารถสร้างเอี่ยวออก
โอ้โหเราตรงๆบอมวันนี้ห้ารถมาเฮ็ดทอเสียเฮาบ่ล่ะ
มาตามรถตู้
เสียเฮาบ่
เรือ
หนูก็หนูก็มาตามไง
ก็ได้บอกว่า ก็ได้บอกว่าจะไปหาน้อง
ๆมาสมาแจะนั่น
เออ
เดี๋ยวให้หนูมาตรงๆว่า
อืมมาสมา
บอหรอ
อย่างว่าทะเลาะน้ำเพิ่น
เมียนกันนะสั่น
เมียน
เท่าไหร่สามพันมาซื้อกระทะเหล็กไม่ดีกว่า
ก็คือเจ้ามานั่นล่ะข่อยก็คือเจ้านั่นล่ะ
อ๋อคนคือกันเนาะก็ตอนจะอยู่ร่วมกันได้จีเนาะ
เสือใหม่ด้วยนี่
จ๋าโอนตังค์ให้หน่อยดิ
นี่แหละ
นั่นหามันหนิงกูลืมมาโทษสามารถ
ก็ม่วนกันตอนเอินตังโอนตัง
สวัสดีพ่อหน่อย สวัสดีกันหน่อยไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
เมื่อตาทางนี้นะพี่ เอ้ย นี่ก็สวัสดี
เออพ่อผู้สาวไม่ได้เลยเนาะ
เอา
ใครค่ะ
นี่มันเป็นท่ออะไรล่ะน้อง
ยายเดี๋ยวเว้าเด้อ
ใครหนูคือใคร
ฮะ
รายงานตัวหน่อยแกถามว่าใคร
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ
ท่อเนี่ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไร
สวัสดีค่ะ อุ้ย
ท่อใบพัดเลย
ไอ้อันนี้ใส่ไฟยัง
ก็ไปเด้อ ฮะ
ฮะ
พร้อมตัวเนาะน้ำหนักหายสิบกิโล <laughs> รู้ว่าพร้อมได้ยังไง
ตะดม
เดี๋ยวกูสิป้าเมียจักเดือนหนึ่งดอกให้เมียน้ำหนักลงอีหลีหันลงมันนั่นน่ะ
ตามขาเจ๊ดมเดี๋ยวละ
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม ถ้าปัวปลาสิกินเขาวแซ่บกว่าก่อนหนูสิกินเขาวก็
หนักยันมันกินเสียก็เลย
กินแต่ชาบูชาบูชาบู
เอาทำไมต้องถามว่าสาวไหน
ควงแขนนี่กินชาบูเหรอ
นะทำไมต้องถามว่าสาวไหน
นอ
มื้อนี้ก็
จำลูกสาวตัวเองไม่ได้เหรอฮะ
จะยาวให้น้องมาขึ้นเครื่อง
จำลูกสาวตัวเองไม่ได้เหรอ
ถ้าน้องบอกว่าหา
เออผู้
มา
อะไร
จัดการบอกว่าสาวไหน
ขึ้นเครื่อง
มาถ่ายคลิป
อ๋อ
น้องเขาบอกว่าหนูอยากออกจากบ้านไปถ่ายคลิปจังเลย
เอาแล้วมาถามอะไรผมไม่ถามลูกสาวมาถามอะไรผมมาคุยกันยัง
ไม่พี่
โอ้
คุยกับใคร
คุณเป็นพ่อยังไงเนี่ย
คุยอะไรกับใคร
แล้วไม่กล้าคุยกับลูกสาวมาคุยกับผมอะมาถามอะไรผม
ก็
ว่าผมมาคุยกันยังนี่ท้าไม่คุยกันยัง
ฮะเดี๋ยวจะคุยกัน
แล้ว
แล้วไม่ยอมไม่ยอมถามลูกสาวนะ
ยัง
ไอ้ไอ้นุ่นบอกคุยแล้ว
มาถามเราแล้วให้เราไปถามนุ่น
มั่ววันแล้วว่าว่ากันแล้ว
คุยกับใคร คุยกันยังคุยกับใครบอกหนูคุยแล้วค่ะหนูคุยกับตาดม
คุยคลิปค่ะลงคุยคลิป
โอ้ยดูเกือบใหม่ด้วย
ก็เกิดมาเตี้ยต้องเสริมส้นให้สูงสักสองสัก
มือแกถามอะไรนู่น
ค่ะ
ดูโทรถามอะไร
อยู่บ้านไม่ได้แต่ง
โน้ไม่อยากเปิดโควิด
FC บอกว่าตั้งแต่ดูคลิปมาเพิ่งเห็นพี่เขาใส่แมสวันนี้แหละ
เป็นสีขาวอีก
นี่
ดูก็ใส่มา
คอมเมนต์ใน YouTube เมื่อกี้นี่เขาคอมเมนต์พี่ว่าพี่เพิ่งเห็นพี่ใส่แมสวันนี้แหละ
เงินจ้างสิบบาทถอดเสื้อยีน
ฮะ
แท็กซี่วะถอดเสื้อยีนว่ามัน
ยัง
จ้างสิบบาทถอดเสือยีนเหรอ
แท็กซี่จ้างสิบบาท
เกิดไม่ได้นี่
อุ๊ย
นั่นเลยเป็นแบบ
อ้วนอ่ะ ไม่กล้าถอด ไว้ผมก่อน
ดูมีอาร่า
มาดูไอ้นี่
ก็อยากสูงเนาะ ก็เกิดมาเตี้ยก็ต้องเสริมส้นหน่อย
บารุ่นมาเยี่ยมมา
เริ่ม
ก็จากน้ำเหล้าหรอกค่ะ
พี่กล้า
แกก็ แกก็รับ แกก็ทำปกตินี่แหละ
แต่ยังไม่มีงานเดี๋ยวหนูเสร็จวันนี้แหละ
แน่ใจหรือเปล่าว่าเสร็จวันนี้
เอาสร้าง
ถ้าตะลงไม่ไปไม่ไปจุดไม่รู้ว่า
เออฝากไปในคนที่อยากแรงงาน
พี่ไม่เสร็จนะ
ที่ซื้อเกลือไม่ให้หรอก
โอ้ยแสบหู
ค่ะเดี๋ยวมาที่
รอดเร็วแต่ว่า
มาในฐานะคนรู้จักกันใช่ไหม
ฮะ
อืม
ไปยืนตรงนั้นหน่อย
ค่ะก็
เบิ่งมูจัดฉาก
จะจะแลร้ายนี่ก็ได้
ไม่มีมูจัดฉากมูจัดฉาก
เร็ว
บอ
มามาเล่นมาหัว
ไปยืนหน้า
บอเอา
กันค่ะ FC หลายคนก็ถามมาน้องนุ่นถามแทนเด้อสิตอบแทนนำ
รถ ยืนหน้ารถ
บอ
หลายคนก็สิว่า
ท่านนี้ก็ได้ก่อนกูได้
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ
น้องนุ่นมาเฮ็ดหยังน้องนุ่นก็มาหาถ่ายคลิปมาทำมาหา
ยืนตรงนี้.